เด็กเขาอยู่ได้ ถ้ามีโอกาสและมีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้เขาเล่นได้
โตแล้วไม่ควรเล่น จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะต้องพยายามที่จะก้าวข้ามคำเหล่านี้ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย
อะไรก็ได้ให้เขาได้เล่นแล้วเขามีความสุขแล้วเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปจัดเขามากอันนั้นเนี่ยคือการเล่นที่ถูกต้อง มันก็แล้วแต่นักทฤษฎีเนาะแต่สำหรับผมนะเนี่ยผมจะใช้คำง่ายๆนะผมเป็นคนชอบกินปีโป้มากเพราะมันหอมหวานอร่อยแล้วมันเป็นเยลลี่
เยลลี่ตอนแรกอ๋อ
เป็นเยลลี่นะฮะแต่ปีโป้เนี่ยมันมาจาก วลีชื่อ2อย่างนะปีคือตัว P และก็ตัว I
ค่ะ
นะฮะมันย่อมาจาก players interest
อืม
คุณจะไปบอกว่าการเล่นเนี่ยรูปแบบของมันเป็นยังไงอันดับหนึ่งคุณต้องคิดไปก่อนว่าผู้เล่นเขาสนใจอะไรและเขาอยากจะสนใจจะเล่นยังไงถ้าคุณ
อืม
identify ตรงนี้ได้ ตัว P คุณได้ละ แล้วโป้มันจะตามมาโป้คืออะไรฮะ PO คือ play objective
อืม
เนาะถ้าเรารู้ว่าผู้เล่นมีความสนใจยังไงแล้วเราสามารถจะบริหารจัดการในเรื่องของกิจกรรมเรื่องของอุปกรณ์ ให้สอดคล้องกับตรงนั้นได้คือ plan objective ของการเล่นให้ได้รับรองได้ว่าการเล่นมันเกิดแล้วมันสนุก
เราก็เป็นคุณแม่ที่มาเป็นแม่ในยุคที่คนพูดถึงการเล่นเยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมา 2 ปีที่เขา ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะต้องเป็น home based learning อยู่ที่โรงเรียน เราลองจัดห้องใหม่ จัดห้องให้ลูกเป็นห้องที่เราไม่ต้องทำอะไรคล้ายๆอย่างที่แปลนทอยทำเนี่ยค่ะ คือมีมุมให้เขาเล่น โดยที่ทุกอย่างอยู่ในระดับมือระดับสายตาแล้วแบบอยู่ในห้องห้องเดียวเราก็เป็นห้องเดียวกับที่เราทำงาน เรานั่งที่โต๊ะทำงาน แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมของลูก เหมือนต่างคนต่างทำงาน เฮ้ยเราพบว่าในหนึ่งวันเราแทบไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขาเลย เรามีหน้าที่หันไปแบบอ๋อดีลูกดี แล้วก็หันมาพิมพ์ต่อ แล้วเขาจะคุณแม่ดูสิดีลูกดีคือพูดอย่างเงี้ยทั้งวันคือถ้ามีเวลาก็อาจจะลงไปแบบไปโอ้ยไปจุกจิกกับเขาเนาะแต่นี่ถ้ามีเวลาก็ดูสวยดี
เล่นด้วยอา
แล้วก็หันมาพิมพ์ต่อ แล้วเขาก็จะทักมันเลยทำให้เรารู้ว่าจริง ๆ แล้วอะค่ะ เด็กเขาอยู่ได้ ถ้ามีโอกาสและมีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้เขาเล่นได้ และ เราไม่เครียด เพราะว่าไอ้ตอนที่เราเคยประดิษฐ์ของเล่นให้ลูกอะทำของเล่นให้ลูกอะโอ้เครียดมาก เดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวยอันหนึ่งเดี๋ยวถ่ายรูปลง IG ไม่ได้ เดี๋ยวแม่แบบทำรีวิวไม่ได้ลูกสองคือ เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะรู้หรือยังสมมติเราจะให้ลูกเรียงสี ปรากฏว่านางหยิบสีฟ้าไปใส่สีเหลือง เอาเครียดแล้วลูกตาบอดสีปะเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยหรือว่ามันขาดบกพร่องไปทางตรงไหนหรือเปล่า เครียดแล้วต้องแบบโทรไปปรึกษาหมออย่างเงี้ย
อา
คือเราจะเครียดมากเพราะว่าสายตาของเรามันจะจับจ้องอยู่ที่ทุก move ของเขาอะค่ะ จนมันทำให้เขาอาจจะไม่เป็นอิสระมากพอในการเล่น
ค่ะ อืม
เราเลยมันเลยแบบข้อสรุปที่เราได้จากการทดลองมาทำให้รู้ว่าการเล่นจริงๆเราต้องสนุก
ค่ะ
เด็กต้องสนุกและที่สำคัญที่สุดเลยคือผู้ใหญ่ต้องสนุก
เรามองเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราต้องมองจากช่วงวัยพัฒนาการทางการสมองจากมุมมองของเขาในการเล่นมากกว่าเราจะเอาความคิดของเราไป govern เขา
ค่ะ
ว่ามันคืออะไรหรือความกังวลของเรานะฮะอะไรก็ได้ให้เขาได้เล่นแล้วเขามีความสุขแล้วเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องไป
อืม
judge เขามากอันนั้นเนี่
ค่ะ
ยคือการเล่นที่ถูกต้อง
อืม
สำหรับเด็กอายุ 1-7 ขวบ นะฮะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอเขามีความพร้อมตรงนั้นเขามีอิสระในการคิดเขาตัดสินใจเองได้เขารู้อะไรควรไม่ควรเขาได้เรียนรู้ในจากการเล่นของเขาเองละ
ค่ะ
สังคมก็จะค่อยๆเพิ่มอะไรเข้าไปให้เขาเองตอนนี้เขาขึ้นไปสู่ step ของการเรียนรู้ที่มันเพิ่มมากขึ้นความเป็นวิชาการในเรื่องของมารยาทสังคมเรื่องอะไรพวกนี้ พอเขาถูก introduce ด้วยเรื่องพวกนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขามีความเข้มแข็งใน7ปีแรกของเขาละ
ค่ะ
จากการเป็นตัวของตัวเขาเอง
อืม
นะฮะแล้วเขาก็ค่อยๆคัดเลือกอย่างมีวิจารณญาณกับสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเขามากที่สุด รู้ไหมฮะว่า lifelong learning เนี่ยมันคือการเล่น 100% เพราะการเล่นมันเป็นทักษะมันไม่ใช่ knowledge ถ้าเขามีทักษะในการเล่นตั้งแต่เด็กขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เขาเห็นอะไรสนุกเขาไปเองเขาไปเรียนรู้เอง
ค่ะ
นั่นนะคือ lifelong learning ที่แท้ true
อื มค่ะ
อย่างยกตัวอย่างนะตอนสมัยผมเป็นครูอยู่ที่อเมริกาเนี่ยการบ้านผมไม่เคยให้การบ้านเด็กไปทำตามหลังแบบฝึกหัดนะไม่มีนะสมมุติว่าเราสอนเรื่องการบวกเลข2หลักนะผมสอนเด็กป.3 ผมบอกว่าอ่ะวันนี้นะคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่เขาจะเข้าบ้านเนี่ยพ่อแม่ต้องพาไปซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยให้โจทย์การบ้านไปว่าคนนี้คุณแม่มี budget เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วให้ลูกเนี่ย คำนวณก่อนที่จะไปถึง cash register แล้วถึงเวลามาเสร็จปุ๊บเนี่ยไอการคำนวณของเขาเนี่ยมันตรงกับ cash register ไหมถ้าตรงปุ๊บไม่ได้ให้แม่เซ็นนะฮะให้แคชเชียร์นั่นแหละเป็นคนเซ็นอุ้ยเด็กมันแบบไม่ต้องไปคะยั้นคะยอว่าถึงบ้านต้องทำการบ้านถึงทำหน้าอะไรพ่อแม่ไม่ต้องมานั่นละ การบ้านเบ็ดเสร็จปุ๊บตอนที่พ่อแม่ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยบวกเลข2หลักได้
อืม
อย่างเงี้ย
น่ารัก
เนี่ยมันคือ
อืม
ถ้าไม่ใช่เล่นแล้วมันคืออะไรมันคือเล่นแบบชีวิตจริงอ่ะอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นการทำงานร่วมกัน
ร่วม
ต้องไปด้วย
เพื่อที่ให้เกิดการเรียน
กันเนาะ
ผสมกัน
รู้ใช่ค่ะ
อา
ฮะ
แต่ว่าในฐานะคุณครูในโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นคนที่
อืม ค่ะ
make judgment นะว่าเมื่อไหร่ถึงจะเหมาะสม
อา ค่ะ
เมื่อไหร่เราควรจะปล่อยและเรา
อืม
step back เมื่อไหร่ที่เราจะเข้าไปไกด์เขา
ค่ะ
เมื่อไหร่เราจะเข้าไป structure เขา
อืม
อันนี้เป็นความท้าทายของผู้ใหญ่มากๆว่าเมื่อไหร่ละที่มันจะเหมาะ เวลาที่มันเหมาะสมที่สุดที่จะทำอะไรบางอย่าง
อืม อ๋อค่ะ อืม
เพื่อประโยชน์ กับเด็กที่สุดในขณะนั้น
ค่ะอืม
อันนี้สังเกตเองจากลูกแล้วก็เวลาเขาไปทำกิจกรรมหรือที่โรงเรียนเขาวันที่มันเป็น structure กิจกรรมอะไรที่เป็น structure ค่ะ ที่ดีอันที่ดีที่เราชอบแล้วกันเนาะอันที่เวลาเราชอบก็คือ
ค่ะ
แม้มันจะมี objective จากผู้ให้เล่นคุณครูอะไรอย่างเงี้ยมี structure อยู่แต่จะต้องเปิดพื้นที่ให้เด็กได้เลือกเสมอ การ สอดแทรกความเป็นอิสระการโอกาสให้เขาได้เลือกความรู้สึกเป็นเจ้าของมันจะทำให้เขาสนุกเองอ่ะพอเขา create เองในกรอบที่ผู้ใหญ่วางให้เราคิดว่าแบบนั้น เราจะมีเหมือนมีกรอบอะไรเยอะมากเวลาเราอย่างเช่นเราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนไม่เก่งศิลปะ ไม่ชอบวาดรูปไม่ชอบระบายสีเพราะว่า เวลาในห้องเรียนเราทำได้ไม่ดีแล้วมีเพื่อนที่ทำได้ดีกว่าแล้วเขาได้คะแนนดีกว่าเราได้คะแนนน้อยมันก็เลยทำให้เราค่อยๆแบบมันคงไม่ใช่ทางของเราหรอกเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าแต่ว่าเคยมีครั้งหนึ่งได้ไปร่วมกิจกรรมที่หนึ่งที่แบบว่าเป็น collage art ที่ของเด็กนะคะจริงๆคือลูกไปเล่นแต่ว่าแม่คือไปนั่งทำด้วย คือลูกอยู่ในจุดของลูกแล้วแล้วก็เลยแบบคุณครูก็บอกว่าเอ้ยคุณแม่ลองทำสิทำได้นะใช้ได้เลยอย่างเงี้ยเราก็เอากระดาษมานั่งทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็พบว่าเอ้ามันก็ทำได้นี่หว่าก็เลยคิดว่าจริงสุดท้ายแล้วไอ้ความ playful learning อะค่ะมันต้องอยู่ในทุกคนแล้วเรามันอาจจะยากที่เราจะเรียกมันคืนกลับมานะแต่ว่ากับคนที่มีลูกอาจจะถือว่าง่ายที่สุดเพราะเรา มีสิ่งมีชีวิตที่เล่นเก่งที่สุดแล้วอะ
อา
อืม
อยู่กับตัว
อืม
ค่ะ
ดังนั้นเราให้เขาสอนเราดีกว่า
ในส่วนของผมนะครับก็คือมันก็จะมีความเป็นวิชาการเล็กน้อยเนาะคือจริงๆอ่ะเราดูในเรื่องของการเล่นอ่ะไม่ใช่ตอนที่เขาเกิดออกมานะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ conception เลยตั้งแต่เขาอยู่ในท้องคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่เราก็จะสังเกตเห็นดูแลลูกเปิดเพลงให้ลูกฟังตั้งแต่อยู่ในท้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกเขามีความสุขพูดคุยกับลูกแล้วพอเขาออกมาปุ๊บเนี่ยเข้าสู่ของการศึกษาปฐมวัยเราก็อย่างที่เราคุยกันไปแล้วว่านี่คือวิธีการในการจัดการเรียนรู้ในโลกยุคใหม่ให้กับเขาคือผ่านการเล่นพอเขาเข้าไปสู่การเรียนรู้ของประถมศึกษามัธยมศึกษาเราก็จะเห็นเทรนด์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ
อืม
ในวงการศึกษาตอนนี้คำหนึ่งซึ่งเป็นเกือบจะเป็น keyword เลยก็คือในเรื่องของ active learning active learning มันก็คือการทำยังไงก็ได้ให้เด็กมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง
ค่ะ
active กับการเรียนพอเขาก้าวเข้าไปสู่ในช่วงของวัยทำงานเราก็จะสังเกตเห็นถ้าเป็นสมัยก่อน
ค่ะ
HRD มีหน้าที่ในการทำอะไรฮะสัมมนาสัมมนาสัมมนาเอาความรู้อัดเข้าไปไปเชิญอาจารย์มหาวิทยาลัยน่าเบื่อมานั่งคุยให้ฟังแต่ในปัจจุบันรู้ไหมฮะวันนั้นผมเพิ่งไปบิดงานมา ผมเราก็นึกว่าเอ้ยเราเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยเราทำตรงนี้มาเนี่ยมากิจกรรมเบสแล้วนะ
ค่ะ
ไม่มีความน่าเบื่อแล้วนะเขาไปเลือกบริษัท อีกบริษัทหนึ่งที่ไม่ใช่บริษัทผมนะฮะซึ่งไม่เอาเลยในเรื่องของความเป็นวิชาการคุณไม่ต้องมาสอดแทรกบ้าบอคอแตกอะไรเลยเราจะเอาแต่เล่นสนุกอย่างเดียว
โอ้โฮ
ให้
สุดทางมากอืม
เจ้าหน้าที่และพนักงานของเราอันนี้เป็นองค์กรระดับชาตินะฮะ
ค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ของเรา สนุกกับการอยู่ร่วมกันในองค์กรเขาจะเอาแค่นั้นนั่นคือการเล่นของเขาละทุกช่วงวัยจริงๆพอเข้าไปสู่วัยเกษียณนะ ก็ enjoy การเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมจะมาเล่นหมาจงนกกระจอกอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ มันเป็นยุคของ จะไปบอกว่าเน้นแต่ความสุขมันไม่ใช่แต่ผมคิดว่า คนที่ดำรงชีวิตอยู่ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเขาเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของความสุขในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
จริงๆเราเรื่องของการเล่นมันก็มีเรื่องของ ความคาดหวังของสังคมและก็วัฒนธรรมนั้นด้วย
ค่ะ
พวกเราทุกคนมองเห็นว่าการเล่นเนี่ยจำเป็นสำหรับคนทุกช่วงวัย
อ่า
ทำไมถึงมองว่าการเป็นเด็กหรือการเล่นเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบน่าอับอายอะ
อืม อืม
อืม
โตแล้วไม่ควรเล่น
อืม
จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะต้องพยายามที่จะก้าวข้ามคำเหล่านี้ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายและ
ค่ะ
จำว่าเราทุกคนเข้าใจ
อืม
เพราะฉะนั้นหาวิธีการเล่น
อืม
ในแบบที่ตัวเองรู้สึก
อืม
กำลังดี
อืม
ครับ
กำลังดีกับตัวเรา
ค่ะ
บางคนรู้สึกที่ comfortable มากกับการเล่นตลอดเวลา
อืม
แต่ในขณะที่บางคนอาจจะเป็นคนที่ดู serious ก็อาจจะหาอะไรที่อยู่ในกรอบที่ตัวเองสามารถยื่นเท้าไปได้ take risk ทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองได้เล่น
อืม
ลองให้การเล่นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิต